Hello everyone, welcome to Online English class. กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่สองสำหรับคลิปนี้นะคะ นี้นะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนนะคะก็คือ lesson four What's your name? What's your name นั่นเองก็คือเป็นการถามนะคะ What's your name ก็คือคุณชื่ออะไรนั่นเองนะคะ อย่างในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ กิจกรรมนำสู่การเรียนนะคะ เราจะเห็นเด็กผู้หญิงนะคะและเด็กผู้ชายนะ เหมือนเขากำลังจะคุยกันนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะพูดขึ้นว่า I'm Jane I'm Jane นะคะ ต่อมาเขาควรจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นการถามชื่อต่อไปนะคะ ก็จะพูดว่า What's your name นั่นเอง What's your name เป็นการถามชื่อของอีกฝ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบชื่อนะคะ เรามาดูกันว่าเราควรตอบว่าอย่างไร My name is Ken. My name is Ken นั่นเองก็คือ I'm Jane ก็คือเขาจะเป็นการแนะนำตัวเองนะคะ ว่าฉันเนี่ยชื่อเจนนะคะ แล้วเขาก็ถามต่ออีกว่า What's your name แล้วคุณล่ะชื่ออะไรนะคะ What's your name ฝั่งเด็กผู้ชายนะคะ เขาก็จะตอบว่า My name is Ken. My name is Ken. ฉันชื่ออะไรคะ ฉันชื่อ เอ้ย ผมชื่อเคนนะ เราชื่อเคน ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราพูดกับเพื่อนๆเรานะคะ ก็จะเป็นการถามชื่อนั่นเองนะคะ ในบทเรียนนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะในการตอบนะคะ ชื่อว่าเราชื่ออะไรนั้นจะมีด้วยกันสองแบบนะคะ คือตอบด้วยคำว่า my name is นะคะ หรือคำว่า am นั่นเอง อย่างเช่น ถ้ามีคนถามครูแนนว่า What's your name? What's your name? นะคะ ครูแนนก็จะตอบว่า my name is Nan หรือ I'm Nan เฉยๆก็ได้นะคะ สั้นๆนะคะ ต่อมานะในหน้าที่ ยี่สิบห้า หน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เรามาดูกันนะคะ ตัวอย่างบทสนทนา listen and say นะคะ ฟังและพูดนั่นเอง เรามาดูกรอบหมายเลขหนึ่งกันก่อนนะคะ เหมือนจะเป็นใคร เหมือนจะเป็น teacher ใช่ไหม กับเด็กผู้ชายคุยกันนะคะ teacher ก็พูดว่า I'm Mary, what's your name? I'm Mary, what's your name? นะคะ คุณครูเนี่ยได้พูดว่า I'm Mary ฉันคือ ฉันชื่ออะไร ฉันชื่อ Mary What's your name แล้วคุณล่ะชื่ออะไร เธอล่ะชื่ออะไรนะคะ เด็กผู้ชายนะคะก็ได้ตอบว่า My name's Jack My name's Jack นั่นเองนะคะ ก็คือเด็กผู้ชายก็พูดว่า ผมชื่ออะไร ผมชื่อแจ็คนั่นเอง ต่อมาด้านล่างนะคะจะเป็นใน part ของที่เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเพื่อนๆกันคุยกันนะคะ เราจะมาดูเด็กผู้ชายเสื้อลายก่อนเลย เสื้อลายก่อนเลย เขาพูดขึ้นว่า I'm Tom What's your name I'm Tom What's your name สวัสดี อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ฉันเนี่ยชื่อทอม พวกเธอชื่ออะไรกันบ้างนะคะ เหมือนเป็นการเจอกันครั้งแรกนะคะ ผู้หญิงผมสีเหลืองด้านซ้ายมือนะคะ ก็ได้พูดว่า I'm Lisa I'm Lisa ฉันชื่อ Lisa ผู้ชายนะคะ เสื้อสีส้มๆนะคะ เขาก็พูดว่า My name's Jack My name's Jack และผู้หญิงด้านขวามือนะคะ ก็ได้พูดว่า I'm Annie I'm Annie นะคะ เห็นไหมคะ การตอบชื่อเขาจะใช้ด้วยกันสองแบบนะคะ คือคำว่า my name และ am แบบสั้นๆนะคะ มีทั้งแบบยาวและแบบสั้น ซึ่งเราใช้ได้ทั้งสองแบบนี้เลยนะคะ ไม่ไม่ผิดนะคะ ต่อมานะคะในหน้าต่อมา อ่าก่อนที่เราจะไปในหน้าถัดไปนะคะ เรามาดูด้านบนขวามือก่อนที่คุณแอนทำเป็นตัวอักษรสีแดงๆไว้ให้นะคะ คือคำว่า apostrophe s นั่นเอง apostrophe s คืออะไร เราเห็นไหมในประโยคมีทั้งในประโยคคำถามและคำตอบ apostrophe s ตัวนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่า is นะคะ ในบริบทนี้นะ ย่อมาจากคำว่า is อย่างเช่นถ้าเราจะพูดกันเต็มๆในการถามชื่อนะคะ เราก็จะพูดว่า what is your name What is your name นะคะ แต่ถ้ามาในรูปแบบ apostrophe s แบบนี้นะคะ เราจะพูดสั้นๆ โดยรวมไปเลยนะคะว่า what's นั่นเอง what's your name ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเป็น What's your name นะคะ เป็นประโยคที่ใช้ถามชื่อของผู้อื่นนะคะ สามารถตอบได้ทั้งสองแบบเลยคือ my name's นะคะ และตามด้วยชื่อของเรานะคะ หรือจะเป็น I am นั่นเอง หรือเราจะเรียกสั้นๆว่า am ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ twenty-seven นะคะ เรามาดูคำศัพท์นะคะด้านล่างนะคะ Fun with the alphabet นั่นเอง Fun with the alphabet เรามาดูตัวอักษรตัว C นะคะ C คำแรกนะคะคือคำแรก อ่านตามครูแนนพร้อมกันนะคะ clock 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 คือนาฬิกานะคะ clock คือนาฬิกา ต่อมา cat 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 คือแมวนั่นเองแมว ต่อมานะคะ อีกคำศัพท์หนึ่งคือคำว่า car คือคำว่า car car ก็คืออะไรเอ่ย car ก็คือรถยนต์นั่นเองนะคะ car คือรถยนต์นะคะ ต่อมาด้านขวามือนะคะจะเป็นตัว D dog นะคะ the นะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า the นะคะ อย่างเช่นคำว่า door door นะคะ door ก็คือประตูนั่นเอง door ต่อมานะคะคือคำว่า dog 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 ก็คือสุนัขนั่นเองนะคะ สุนัขคำสุดท้ายนะคะเราจะออกเสียงว่า durian durian นะคะ durian ก็คือทุเรียนนั่นเองนะคะมานะคะในหน้าต่อมาจะเป็นงานที่เราจะต้องทำลงไปนะคะในหน้า ยี่สิบแปด นะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด โจทย์ข้อที่หนึ่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนประโยคให้ถูกต้องนะคะ และฝึกพูด เขียนประโยคให้ถูกต้องและฝึกพูด เมื่อกี้นะคะเรามีตัวอย่างแล้วว่าควรจะเป็นประโยคไหนนั่นเองที่เราเรียนไปนะคะในเรื่องนี้ ตัวอย่างนะคะคุณแอนทำมาให้ดูแล้ว นี่ก็คือนี่ ประโยคค่ะ ประโยคนี้นะคะ อ่านว่าอย่างไรมีใครจำได้บ้าง ประโยคนี้ ประโยคนี้นะคะเราอ่านว่า What's your name นะคะ เป็นประโยคคำถามไว้ในการถาม ถามชื่อนั่นเองเก่งมากๆ What's your name นะคะ What's your name คุณชื่ออะไรนะคะ ต่อมานะคะเห็นไหมว่าแจ็คเขาตอบมาว่า My name's Jack My name's Jack นะคะ เป็นการถามชื่อกันนั่นเอง ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างให้เติมบทสนทนาให้ถูกต้องนะคะ นี่ Hello I'm Nancy. What's your name? Hello I'm Nancy. What's your name? สวัสดี ฉันชื่อ Nancy แล้วคุณล่ะชื่ออะไรนะคะ อย่าลืมนะคะทุกครั้ง การทักทายเราจะต้องมีคำว่าอะไรด้วย มีคำว่า hello นำหน้านะคะ หรือจะ hi ก็ได้เป็นการทักทายนะคะว่าสวัสดี ส่วนในหน้า ยี่สิบเก้า นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า ให้นักเรียนเขียนตามเส้นประให้สวยงามนะคะ สองหน้านี้จะเป็นคะแนนเก็บของพวกเรานะคะ เดี๋ยวคุณแนนจะนำมาตรวจอีกรอบหนึ่ง นะคะในหน้าที่ สามสิบ นะคะ หน้า สามสิบ นะคะ หน้าที่ สามสิบ โจทย์บอกว่าให้โยงคำศัพท์และเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วฝึกพูดประโยค นะคะ ให้เรานะโยงคำศัพท์และเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วฝึกพูดประโยค ด้านซ้ายมือนะคะจะมีรูปภาพนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ในข้อหนึ่งใหญ่ ส่วนด้านขวามือจะมีคำศัพท์นะคะ ในวงกลมสีเขียวๆ ซึ่ง เราจะต้องโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องค่ะ และนำคำจากด้านขวามือนั้น มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อย่างเช่นตัวอย่าง number one ข้อที่หนึ่งนะคะ จะเป็นภาพผู้หญิงสีเหลืองๆ เขาพูดว่าอะไรไม่รู้จุดๆๆ Is your name Is your name นะคะ มันมีคำแรกที่หายไป มีคำแรกที่หายไป แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นการถามอะไร วันนี้เราเรียนเรื่องการถามชื่อไป เพราะฉะนั้นคำถามด้านบนก็จะต้องเป็นการถาม ถามชื่อนะคะ คำที่หายไปตัวอย่างคุณแนนยกมาให้แล้วคือคำว่า what นะคะ what เพราะฉะนั้นเราก็นำคำนี้นะคะ มาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมให้สวยงามและถูกต้องก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นั่นเอง What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไรนั่นเอง คุณชื่ออะไร อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ข้อที่สอง ข้อที่สอง เขามี I มาอย่างเดียว มันมีอีกคำหนึ่งหายไป I a boy คู่ที่ถูกต้องนะคะ คือคำว่า am am นะคะ แล้วเราก็นำคำนี้มาเติมให้สมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็น I am a boy I am a boy นั่นเอง ส่วนอีกสามข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนเติมเองให้ถูกต้องและอย่าลืมโยงเส้นจับคู่ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ย้อนกลับไปดูหนังสือหน้าต้นๆนะคะ ที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่นี้ และนำมาเขียนให้ถูกต้องนะคะ ถ้าใครจะทำไปและฟังครูแนนไปก็ให้ pause ไว้ก่อนแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะในข้อสองใหญ่ โจทย์บอกว่าให้ดูภาพนะคะ แล้วเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างที่กำหนดนั่นเอง จะมีภาพมาทั้งหมด ห้า ภาพ ห้า ข้อนะคะ จากคำศัพท์ที่เราอ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในหน้าที่เท่าไหร่นี่แหละ ด้านล่างๆนะคะ ที่จะมีคำศัพท์แมว นาฬิกา ทุเรียนนะคะ นำมาใส่ให้ถูกต้องนะคะ และเราดูด้วยนะว่าลูกศรเขาโยงไปที่บรรทัดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดนั้นจะต้องเป็นคำศัพท์ คำศัพท์นั้นนะคะ ที่ตรงกับรูปภาพนั่นเอง ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ อยากจะทำ ทำไปฟังครูแนนไปนะคะ ให้พอสไว้ก่อนและทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็ค่อยมานั่งฟังกันต่อค่ะ หน้าสุดท้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นการสอบย่อย สิบ คะแนน เดี๋ยวครูแนนจะอ่านนะคะ ภาษาอังกฤษให้เราฟังและให้เราเติมลงไปให้ถูกต้อง แต่ในกรณีนี้นะคะ ให้เราแค่กากบาทเท่านั้นนะคะ กากบาทคำตอบที่ถูกที่สุดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่ง เราจะเห็นว่าตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ จะเป็นการเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ ในกรอบสีเขียวนะคะ จะเป็นการสนทนา A B A B สลับกันไป เรามาเริ่มดูข้อหนึ่งกันเลย A พูดว่า Good afternoon Good afternoon นะคะ มีคน Good afternoon เรามา เพราะฉะนั้นเราควรพูดกลับไปว่าอย่างไรนะคะ ข้อหนึ่งเรามาดูช้อยกันเลย A Good morning B Good afternoon C Good evening นะคะ เราควรเลือกตอบอันไหนดี ถ้ามีคน Good afternoon นะคะ เหมือนอย่างเช่นถ้าครูแนน Hello พวกเรา พวกเราก็ Hello ครูแนนกลับใช่ไหม แต่อันนี้นะคะจะเป็นการทักทาย Good afternoon เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดคำว่าอะไรกลับไปนะคะ ระหว่างช้อยข้อ A B หรือ C A Good morning B Good afternoon C Good evening นะคะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า I am B นะคะ I am B และ B เขาก็พูดต่อว่า What's your name นะคะ What's your name นะคะ ต่อไปหมายเลขสองในบทสนทนา A ควรพูดว่าอย่างไร ถ้ามีคนถามชื่อเราว่า What's your name What's your name นะคะ มาดูช้อยข้อที่สอง ช้อยข้อที่สอง A นะคะก็จะตอบว่า my name is A my name is A หรือจะเป็น choice ข้อ B fine thank you fine thank you หรือตัวเลือกข้อ C goodbye C goodbye ให้เราเลือกหนึ่งคำตอบนะคะว่า A B หรือ C ถ้ามีคนมาถามชื่อเราว่า what's your name แล้วคุณตอบไปว่า my name is A fine thank you หรือ goodbye เลือกเลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะหนึ่งข้อเท่านั้น ต่อมา ต่อมา ต่อมาจากข้อที่สองนะคะ มีคนถามชื่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบเป็นชื่อ แต่ไม่รู้แหละว่าช้อยข้อไหนที่เป็นการตอบชื่อนะคะ A B หรือ C ส่วนในข้อที่สามนะคะ เรามาดูข้อที่สาม สามในกรอบสีเขียวๆเขาจะถามว่าอย่างไรไม่รู้แหละ A ตอบมาว่า fine thank you and you fine thank you and you ฉันสบายดีขอบคุณมากแล้วคุณล่ะเป็นอย่างไรนะคะ ฉันสบายดี เพราะฉะนั้นการถามว่า ถ้าการถามในการตอบที่เขาตอบกลับมาว่า fine thank you นะคะ เราควรถามด้วยประโยคอะไรนะคะ เรามาดูตัวเลือกนะคะของข้อสามในด้านล่างนะคะ A thank you B and you C how are you C how are you นะคะ เราควรถามว่าอย่างไรดีเพื่อนตอบมาว่า fine thank you and you เหมือนเวลาเราถามคุณแอนนั่นเอง หรือคุณแอนถามเรานะคะ เราควรถามว่าอย่างไร A thank you B and you C how are you ต่อมา number four number four นะคะ number four เมื่อกี้จากที่เราตอบเพื่อนไปแล้วว่า fine thank you and you แล้วคุณล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ number four เมื่อมีคนถามเราว่าแล้วเราล่ะเป็นอย่างไรบ้าง เราควรตอบกลับไปว่าอย่างไรนะคะ เรามาดูตัวเลือก A B C ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ของข้อที่สี่นะคะ A ก็จะพูดว่า hello B I am A C fine thank you C fine thank you นะคะ ข้อนี้นะง่ายมากจะเหมือนคล้ายๆกับข้อที่สามเมื่อกี้เลย เหมือนเลยก็ว่าได้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกคำตอบมาถูกหรือเปล่านะคะ เลือกแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ A B หรือ C นะคะ ในแต่ละข้อนะ เพราะฉะนั้นข้อที่ สี่ ควรตอบว่าอย่างไร ถ้ามีคนถามเราว่า and you แล้วคุณล่ะเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม เราควรตอบข้อไหน A B หรือ C นะคะ ต่อมาพอเราตอบไปแล้ว เพื่อนพูดกลับมากับเราว่า goodbye นะคะ goodbye นะคะ ในกรอบสีเขียวๆ พูดมาว่า goodbye เพราะฉะนั้นเพื่อน goodbye เราแล้วเราควรพูดอะไรตอบกลับไปนะคะ เป็นการลากันนะคะ เรามาดูตัวเลือกนะคะของข้อที่ ห้า ตัวเลือกหนึ่งข้อที่ A คือพูดคำว่า goodbye B hello C thank you นะคะ มี สาม ตัวเลือก นักเรียนคิดว่าตัวเลือกไหนถูกที่สุด กากบาททับตัวเลือกนั้นนะคะ ถ้าใครยังทำไม่ทันนะคะ สามารถ pause และตอบก่อนได้นะคะ แล้วค่อยมาฟังข้อที่ หก ต่อ ต่อมานะคะในข้อที่ หก นะคะ คุณแอนจะอ่านประโยคภาษาอังกฤษให้พวกเรานะคะ และให้พวกเรานั้นดูภาพแล้วกากันเอาเองนะคะว่าตรงกับประโยคภาษาอังกฤษมากที่สุด เรามาเริ่มกันเลยข้อที่ หก number six เขาให้มาว่า it is an ant it is an ant มันคือ ant นั่นเอง ant คืออะไร A N T ant ภาพหมายเลขอะไร A B หรือ C นะคะ ภาพไหนถูกต้องที่สุดนักเรียนนักเรียนกากบาททับภาพนั้นไปเลยนะคะ ทับแค่ตัวอักษรนะลูกไม่ใช่ภาพนะคะ คุณแอนขอโทษค่ะ ทับแค่ตัวเลือกนะคะ ตัว A ตัว B หรือตัว C นะคะ ไม่ต้องทับทั้งภาพนะลูก ต่อมา number seven it is a duck นะคะ it is a duck duck คืออะไรในภาษาอังกฤษ duck คืออะไร ลองดูภาพดีๆนะลูก A B หรือ C กากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อมา number eight ข้อที่ แปด นะคะ ข้อที่ แปด โจทย์ให้มาว่า it is a durian it is a durian durian คุ้นๆไหม เหมือนเราพูดกันไปแล้วเนาะในเมื่อกี้นะคะ durian คืออะไร durian ภาพไหนเอ่ย A B หรือ C นะคะ durian ต่อไป number nine number nine ข้อที่ เก้า นะคะ ข้อที่ เก้า it is a mango it is a mango นะคะ it is mango ก็คืออะไรเอ่ย ผลไม้ชนิดหนึ่ง มีทั้งหวานและก็เปรี้ยวนะคะ ผลไม้ชนิดนี้คืออะไร mango ภาพไหนนะคะ A B หรือ C นักเรียนเลือกแค่ตัวเลือกเดียวนะคะ และกากบาทลงไป ต่อมาในข้อที่ สิบ นะคะ ข้อที่ สิบ โจทย์ให้มาว่า it is a tomato. It is a tomato นะคะ It is a tomato. Tomato คืออะไร Tomato เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ tomato ภาพ A ภาพ B หรือภาพ C นะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วนักเรียนกาลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ลองทบทวนนะคะและทำให้ครบทั้ง สิบ ข้อนะคะ ข้อไหนที่เราฟังไม่ทันนะคะ หรือครูแนนพูดเร็วไป เราก็ย้อนกลับไปฟังนะคะ แล้วก็ทำไปทีละข้อทีละข้อได้นะลูก อันนี้จะเป็นการสอบย่อย สิบ คะแนนนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนนะคะต้องทำนะคะ เป็นคะแนนเก็บของพวกเรานะ คะจบกันไปแล้วนะคะกับการเรียนประโยค What's your name นะคะ การถามชื่อและการตอบชื่อนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ